รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน น้ำดื่มตราสิงห์ กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ ระหว่างรออาหารในไมโครเวฟเดาว่าเราดื่มน้ำเย็นๆกันก่อนดีกว่านะคะ
อ่า โอ้ดียอดเลย เอ๊ะจำได้ไหมว่า ลุงเคยทายอะไรไว้อย่างหนึ่ง ถ้าเราจะบีบไข่นี้เนี่ยด้วยมือสองข้างบีบไปแรงๆเลยทำไงมันถึงไม่แตกจำได้ไหมดาว
จำได้ค่ะ แล้วดาวก็ไปหาคำตอบมาแล้วด้วย
เออ
การบีบไข่นะคะ เราต้องบีบบริเวณส่วนหัวแล้วก็ส่วนท้ายแบบนี้ค่ะ ไข่ถึงจะไม่แตก เพราะว่าไข่นั้นมีรูปทรงสมมาตรทำให้แรงนะคะ กระจายตัวได้อย่างสมดุล แล้วก็รับน้ำหนักได้มากนั่นเองค่ะ อ่ะต้นน้ำลองทำดูสิจ๊ะ
โอ้โห ไม่แตกจริงๆด้วยค่ะ แต่ถ้าต้นน้ำเอาไข่ใส่ไมโครเวฟมันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
มันก็กลายเป็นไข่ระเบิดอะสิทำไมถึงระเบิดอยากรู้ไหม
อยากค่ะ
คือเวลาเราทำอาหารด้วยเตาไฟ ความร้อนเนี่ยมันจะร้อนจากข้างนอก และเข้าไปหาข้างใน แต่ไมโครเวฟเนี่ย มันเป็นความร้อนที่เกิดจากข้างในออกมาหาข้างนอก มันช่วยทำให้โมเลกุลของน้ำที่มีอยู่ข้างใน เช่นข้างในไข่ มันเกิดการสั่นสะเทือนอย่างแรง มันก็เลยเกิดความร้อนที่อยู่ข้างในไข่ เพราะว่า ในไข่ขาวไข่แดงมันก็มีความชื้น มันมีน้ำอยู่ พอมันเกิดร้อนขึ้นข้างใน มันก็เกิดไอขยายตัวแล้วมันก็จะดันออกมา เลยดันเปลือกไข่โป้งออกมาเลย เพราะฉะนั้นมันก็ระเบิด
ถ้าทางไข่ระเบิดที่ทำในไมโครเวฟจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ
ไม่ใช่แค่ไข่ไก่เท่านั้นนะจ๊ะที่จะระเบิดได้ ถ้าเรานำน้ำใส่แก้วแล้วไปอุ่นในไมโครเวฟก็ระเบิดได้เหมือนกัน เพราะว่ามันจะเกิดความร้อนจากภายในขึ้นมา ซึ่งเราเนี่ยมองด้วยตาเปล่าก็อาจจะไม่เห็นอะไร แต่พอเราไปกวนผิวหน้าของน้ำ ไอ้น้ำที่อยู่ใต้ผิวน้ำนั้นก็จะพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และถ้าภาชนะยิ่งแคบ ความดันของน้ำก็จะยิ่งแรงขึ้นอีกด้วย
อย่างนี้การทำอาหารด้วยไมโครเวฟก็เกิดอันตรายได้ง่ายสิคะ
จะเกิดอันตราย ง่ายก็ว่าใช่ถ้าคนไม่รู้ แต่ถ้าคนเรียนรู้ศึกษาคู่มือและเข้าใจวิทยาศาสตร์ของมันซะก่อนอย่างที่คุณลุงเล่าให้ฟังมันก็ไม่เป็นอันตรายใช่ไหม
ค่ะคุณลุง ไมโครเวฟสามารถทำให้ไข่ระเบิดได้ขนาดนี้ แต่ทำไมมดที่เข้าไปอยู่ในไมโครเวฟมันถึงไม่ตายล่ะคะ
เออมันเข้าใจตั้งคำถามนะ มดเนี่ยตัวมันเล็กกว่าความยาวของคลื่นไมโครเวฟ มันก็เลยไม่ไปทำอันตรายกับน้ำที่อยู่ในตัวมดและขณะเดียวกันมดมันก็เคลื่อนไหวไปมาด้วยแล้วมดเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่จะต้อง อยู่กับความร้อนเพราะว่าอยู่กับโลกเนี่ยมันเดินไปเดินมาอยู่กับความร้อนตลอดเวลามันก็เลยสร้างภูมิคุ้มกันตัวของมันเองที่คุ้นเคยกับความร้อนด้วย
แบบนี้นี่เอง ว่าแต่อาหารอย่างเดียวจะพอเหรอคะพี่ดาว
อันแน่ถามอย่างนี้แสดงว่าหิวมากแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นพี่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำไข่เจียวจากไมโครเวฟกันดีไหม
แล้วมันจะไม่ระเบิดเหรอคะ
ไม่หรอกจ้า
ไปทำไข่ตุ๋นก็ได้เดี๋ยวลุงช่วยทำเอาไหม
สนับสนุนของรางวัลโดย ซี เอ็ด Kiddy Book ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน น้ำดื่มตราสิงห์ กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ